ฮอตต้า น้ำขิงอันดับหนึ่งจัดงาน HOTTA Ginger Hero Day พร้อมส่งแคมเปญ ฮอตต้า ราคามหาชน บริษัท New Concept Product จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูป ยอดขายอันดับหนึ่งฮอตต้า จัดกิจกรรม HOTTA Ginger Hero Day ตอกย้ำแบรนด์อันดับหนึ่งที่ผู้บริโภคในไทยให้ความนิยมมากที่สุดในกลุ่มเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูป จาก Thailand's Most Admired Brand ของนิตยสารแบรนด์เอจค่ะ พร้อมควงสามพระเอกตลอดกาล ก้อง-สหรัถ สังคปรีชา อ้ำ-อธิชาติ ชุมนานนท์ และหนุ่ม-ศรราม เทพิทักษ์มาร่วมสร้างสีสันในงาน เพื่อสร้างความสุขให้แก่เหล่าแฟนคลับ พร้อมกันนี้ทางฮอตต้าได้จัดแคมเปญฮอตต้า ราคามหาชน เพื่อเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณให้กับลูกค้า ที่สนับสนุนแบรนด์น้ำขิงฮอตต้า ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการสร้างสุขภาพดีให้กับคนไทยทุกคนเสมอมา เพื่อให้น้ำขิงที่มีคุณค่ากลายเป็นเครื่องดื่มประจำวัน ครองใจคนไทยทุกเพศทุกวัย ณ ลานแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอน
สำหรับฮอตต้าเนี่ยก็เป็น รางวัลที่เราภาคภูมิใจมากนะคะ เนื่องจากว่า แบรนด์เอจเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะคะว่าจะเป็น นิตยสารการตลาด แล้วก็มีการวิจัยอย่างที่เรียกว่า เป็นระบบและน่าเชื่อถือนะคะ แล้ว ทางบริษัทเองเนี่ย ก็วัดจากในเรื่องของ เรามีใช้ ข้อมูลนะคะข้อมูลที่เข้ากับ ยอดขายที่จับต้องได้นะคะแล้วพูดถึงกันว่า ของแบรนด์เอจเนี่ยก็คือ จะสัมภาษณ์ผู้บริโภคแล้วก็พูดถึง ความพึงพอใจพูดถึง insight ของแบรนด์นะคะว่า มีความรู้สึกยังไงต่อ แบรนด์ฮอตต้าบ้าง
ได้ถูกเลือกนะครับมาในงาน วันนี้นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าฮอตต้าก็อยู่คู่คนไทยมา 38 ปีแล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงก็อยู่ในใจของคนไทยตลอดมานะฮะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองก็ได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วม แม้ว่าจะเป็นเสี้ยวเล็กเสี้ยวหนึ่งนะครับก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกยินดีไปกับทางฮอตต้าด้วยครับ ครับ
ให้พี่หนุ่มได้ฝากหน่อยครับ
ครับ
ฝาก
ครับก็อยากจะบอกครับว่าฮอตต้าครับนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้ำขิงที่ทานได้เฉพาะกับผู้สูงอายุ คนทุกๆวัยนะฮะวันนี้เรามีหลายรสชาติมากเลยจะเป็นผสมน้ำผึ้งหรือว่าจะผสมอย่างอื่นที่วันนี้สดชื่นจะเป็นเครื่องดื่มเย็นเครื่องดื่มร้อนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องดื่มที่ต้องบอกว่าอยู่ในใจของคนไทยมานานและสามารถที่จะดูแลสุขภาพและทานได้ทุกรุ่นทุกวัยขอให้ฮอตต้าได้ดูแลทุกคนครับ
ค่ะ